เอ๊ะท่านผู้ชมอยู่ไหนเนี่ย นั่นไงคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของขนมอย่างนี้นะคะ นี่คือขนม กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้อง อันนี้คือขนมกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาทากับแผ่นนี้ก็เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินกัน เดี๋ยวขอลองชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่ามันกรอบแค่ไหน ขอลองชิมกับฝอยทอง ชอบมากเลย ว้าวหน้าตา เออ เออ โอ้ อันนี้เหมือนโรตีอร่อยครับ เอ๊ะ ทำไมกระเด็นกระจายจังคะ เต็มเต็มคำค่ะ อร่อยมาก เอาอีก ชอบมันนี้มากเลยค่ะ แผ่นเล็กๆนะคะ นิดนึงทำกินนิดนึง พอแล้ว โอ้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ โอ๊ยทำไมหกเยอะจัง ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย